คนที่มาชมคลิปนี้ตอนนี้สุขสงบ สุขเสถียรมากขึ้น ฮันนานีนีนียานีอันโตนันตีนันโตนันโตนันตารันตันโนตุง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Varrynn Tarot กับโค้ชลูกปัด วรินพัฒน์คนนี้นะ มาเช็คดีกว่าว่าเรารักตนเองมากแค่ไหนมีอะไรที่ เราต้องปรับปรุงไหม ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องแห่งการดูดวงที่จะทำให้ทุกท่านไม่จำเป็นต้องดูดวงอีกต่อไป เพราะมีเทคนิคดีๆให้ทุกท่านนำไปปรับใช้กับตนเอง ให้พลังงานดีหากพลังงานดีดวงดีนะ กดติดตามช่องนี้เป็นค่าครูให้โค้ชด้วย Varrynn Tarot ทั้ง TikTok YouTube และอีกหนึ่งช่องค่ะ TikTok YouTube Page นะ ช่องโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์ค่ะ ช่องนั้นสนับสนุนให้ทุกท่านรักตนเองเห็นคุณค่าตนเอง สร้างคุณค่าให้กับตนเองค่ะ เยียวยาทุกปมปัญหาใช้ชีวิตแบบง่ายเบาสบายสอดคล้องลงตัวทั้งทางโลกและทางธรรม เทคนิคในการพัฒนาตนเองทุกด้านค่ะ มี playlist เยอะมากโค้ชทำไว้นะ มีเคสด้วย แล้วก็มอบองค์ปัญญามอบองค์ความรู้เทคนิคต่างๆค่ะ ดูแล้วถูกอกถูกใจอยากเรียนส่วนตัวขอคำปรึกษาส่วนตัวในเรื่องดังกล่าว หรือลงกลุ่มคลาสคอร์สค่ะ ติดต่อโค้ชมาได้ที่ลูกปัดวรินโค้ช ID Line ที่อยู่หน้า bio profile ค่ะ หรือจะเชิญโค้ชไปบรรยายสอนยังไงเป็นอะไรบ้างจับกลุ่มยังไงคะโค้ชเรียนส่วนตัวแบบไหนแพ็คได้ ทักมาได้เลยจ้า การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนกับตนเอง เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ 6 ใบก่อนเลยค่ะ โค้ชเพิ่งทำการสอนเสร็จนะเมื่อสักครู่นำพลังงานดีๆ มาฝากค่ะ โอ้ยดีงามมาก Justice นะคะ King of Pentacles ความมั่นคงอย่างสูงสุดเลยนะ ใบนี้โอ้เฉลิมฉลองมีความสุขในตัวเองThree of Cups Two of Pentacles King of Swords The Magician ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย คนที่มาชมคลิปนี้ตอนนี้สุขสงบ สุขเสถียรมากขึ้น เสถียรแล้วเบิกบานแล้วอิ่มสุขแล้วอิ่มฟูแล้วนะคะ รู้จักปรับ balance เพิ่มนิดหน่อยเท่านั้นเอง มั่นคงมากค่ะ ความรู้สึกทางด้านจิตใจ แล้วก็บางท่านเกิดเป็นแบบจิตเนรมิตได้ มีทักษะ skill ในทางโลกนะ แต่พัฒนาตนเองไปต่อนะคะ ฝึกจิตฝึกใจทำสมาธิค่ะทำบุญทำทานสร้างสิ่งบารมีสร้างสิ่งที่ดี มีประโยชน์ไปเรื่อยๆค่ะ จะสอดคล้องลงตัวทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ อะไรที่เราเด็ดเดี่ยวแล้วดีอยู่แล้วมันดีค่ะ แต่ว่าลดความดื้อในเรื่องที่ทำให้ตัวเองชอกช้ำและเจ็บช้ำลงได้จะดีมากค่ะ บางเรื่องดื้อแล้วดีค่ะ ดื้อเพื่อการพัฒนาตนเอง ดื้อเพื่อสร้างฝันตนเอง โดยฝันนั้นไม่ได้เดือดร้อนใครนี่ดีค่ะนะคะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่า เราจะรับเราจะให้ได้เท่าไหนค่ะ นำความยุติธรรมให้กับตนเองเคารพตนเองดีมากแต่โค้ชอยากเปิดเพิ่มอีกนิดหน่อยนะ อีกสักใบแล้วกัน ปิดจบ smooth smooth ให้โค้ชกับผู้ชมหน่อย กระเด้งมานี่ เอาละนี่เห็นไหม Seven of Swords ไปต่อค่ะในเส้นทางที่ตอนนี้เรากำลังเดินมา จะไม่เป็นการศึกษาค้นคว้าพัฒนาตนเองพัฒนาการเรียนรู้ค่ะนำทักษะนั้นความเชี่ยวชาญนั้นทำให้มากขึ้นขยายพรสวรรค์ให้มากขึ้นลงมือทำให้มันเห็นชัดเจนมากขึ้นเรียนรู้มากขึ้นเพิ่งพูดไปเลยเนาะการลงทุนกับการเรียนรู้เนี่ยนะคะอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีค่ะทำไปต่อเลยค่ะไม่ต้องหวั่นประวิง <laughs> ใดๆเอาท้ายสำรับนะคะ Five of Swords นิดเดียวเองค่ะเดี๋ยวจะมีช่วงที่ต้องเยียวยาตนเองในมันจะเกิดเหตุการณ์ trigger ค่ะกระตุ้นอะไรขึ้นมาปมเก่าความมีอีโก้อัตตาของเราในเรื่องใดที่คิดแล้วเราไม่สบายใจ รับมือให้ได้นะเมื่อรับมือให้ได้เกิดความเฉลิมฉลองแล้วก็สุขในใจมากขึ้นวันนี้รักตนเองให้มากกว่าเดิมค่ะและขยายความรักตนเองนี้ดูแลตนเองให้ดีทุกด้านนี้ออกไปสร้างสิ่งดีๆที่มีประโยชน์ชีวิตของท่านจะลงตัวสมบูรณ์สวยงามสร้างโลกภายในให้สวยงาม โลกภายนอกทุกผู้คนทุกความสัมพันธ์การงานอาชีพสังคม จะอุดมสมบูรณ์ตามค่าพลังงานภายในของเราค่ะขอบคุณทุกการติดตามนะดวงชะตาฟ้าอาจจะลิขิตแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับการกระทำของเรากระดกลิ้นทำไมนะคะแล้วก็เร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับพลังงานของเราจึงจำเป็นมากที่เราต้องยกระดับพลังงานให้สูงรักษาระดับพลังงานให้ดีใครมีปัญหาเรื่องนี้โค้ชลูกปัดวรินพัฒน์ก็ช่วยท่านได้ค่ะ